รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
สวัสดีครับพบกับรายการไฟฟ้ามาหาชุมชนทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ โดยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับไฟฟ้าที่มาจากพลังงานหมุนเวียนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณ
วันนี้ผมมาอยู่ที่เมืองที่ว่ากันว่าเป็นนครแห่งความรุ่งเรือง เมืองหริภุญชัย อ้าว อย่าทำหน้าสงสัยอย่างนั้นครับ ผมกำลังพูดถึงจังหวัดลำพูนครับ
หนึ่งในพืชเศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดลำพูนและจังหวัดอื่นๆในภาคเหนือนั่นก็คือข้าวโพดอาหารสัตว์ล่ะครับ
ข้าวโพดอาหารสัตว์ถือเป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทย มีพื้นที่ปลูกรวมกันในประเทศมากกว่า เจ็ด ล้านไร่ คิดเป็นมูลค่ารวมประมาณ แปดหมื่น ล้านบาทต่อปี ซึ่งภาคเหนือถือเป็นพื้นที่ปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์มากที่สุด คือมีมากกว่า สี่จุดห้า ล้านไร่
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นบนพื้นที่ภาคเหนือเป็นประจำแทบทุกปีนั่นก็คือปัญหาภาวะหมอกควันสาเหตุหนึ่งก็เกิดจากการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรตามหัวไร่ปลายนานี่แหละครับ
จะเหลือ ใบมาตะ
ปกติเอาไปทำอะไรครับสั่ง
ส่วนมากเขาก็จะเผาทิ้งอ่ะเผาทั้งกองเลยครับเป็นกองแบบนี้ครับ
แต่ก่อนนี้เผาแต่ประเดี๋ยวนี้อย่างกลางตุ้งกลางนาที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำถ้าว่ามันนั้นต้นพฤษภาไปฝนอย่างลงมาแล้วมันพอมีหมอกควันก็เผากันอยู่
เพื่อลดปัญหาการเผาดังกล่าวนะครับทุกวันนี้เกษตรกรทั้งในจังหวัดลำพูนและก็จังหวัดใกล้เคียงก็นำเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเปลือกข้าวโพดซังข้าวโพดเศษไม้มาเยียวยาโลกและก็แปลงให้เป็นไฟฟ้า แต่จะทำได้อย่างไรเรามาเริ่มต้นกันที่จุดจุดนี้ครับ
ขนนั้นเปลือกข้าวโพดกับซังข้าวโพดครับ
มาจากไหนครับ
มาจากเชียงดาวครับ ที่นี่เขารับซื้ออะไรขนมาขายที่นี่
ที่เลยนี่ผมลุงเอามาจากหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับเอามานี่ห้าปีครับ
ในแต่ละวันนะครับจะมีรถบรรทุกขนเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเข้ามาส่งที่ศูนย์รับซื้อและแปรรูปชีวมวลแห่งนี้วันละหลายร้อยตันเลยทีเดียวครับแต่ว่าจะมีอะไรบ้างคำตอบรออยู่ข้างในแล้ว จุดรวบรวมรับซื้อชีวมวลตรงนี้เนี่ยนะฮะปกติในแต่ละวันเนี่ยจะมี วัสดุอะไรเข้ามาบ้าง
ณ ปัจจุบันนะครับฤดูกาลนี้เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตของพืชไร่เกษตรกรในพื้นที่ทางภาคเหนือส่วนใหญ่ลำพูนลำปางเชียงใหม่
ครับ
ก็จะมีกลุ่มของข้าวโพดข้าวโพดตัวนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็จะมีของที่เหลือคือเป็นเปลือกข้าวโพดเป็นแกนข้าวโพดตัวนี้เราก็รับซื้อเข้ามาทุกวันครับปีหนึ่งหนึ่งไร่อ่ะสามารถได้ของมาประมาณ
อ๋อ ฮะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราสามารถซื้อตัวนี้ไม่ต่ำกว่าปีละ สามหมื่น ตัน
โอ้
นอกจากนี้ก็จะมีแกลบหลักๆอีกตัวหนึ่งในส่วนภาคเหนือเลยคือพืชไร่
ฮะ
ที่เป็นเรื่องของลำไย
อ่า
ลำไยเนี่ยทุกปีเขาก็จะมีการตัดแต่งกิ่งก็จะมีเศษเหลือที่เป็นเศษไม้ปลายไม้ไม้ท่อน
ครับผม อืม อืม
เราก็รับซื้อมาทั้งเป็นท่อนและส่วนหนึ่งที่มีเกษตรกรลงทุนในการสับมาเองเราก็รับซื้อ
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้เราก็รับซื้อหนึ่งปีไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ตันต่อปี ครับ
ไม้นี่มีไม้ลำไยมีไม้อย่างอื่นด้วยไหมฮะ
ก็จะเป็นฉำฉาหรือว่าที่เรียกภาษากลางโดยทั่วไปก็คือต้นก้ามปู
ก้ามปู
ครับผม
ในแต่ละปีที่เรารับซื้อรวมๆเท่าไหร่ฮะ
ครับโอ้ประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันต่อปีฮะเนื่องจากของที่เรารับเข้ามาน่ะค่อนข้างจะหลายประเภท
อืม
เมื่อเรารับเข้ามาปุ๊บเราก็จะมาลงกองเพื่อที่จะคัดแยกสิ่งเจือปนบางตัวความชื้นสูงเราก็จะมาทำการลดลดความชื้นโดยการเกลี่ยตาก
ฮะ
เมื่อได้คุณภาพปุ๊บเราก็จะดันเก็บเข้าโกดังหรือดันเก็บกอง
ความชื้นที่บอกว่าได้คุณภาพต้องไม่เกินเท่าไหร่ฮะ
ควรจะไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมเป็น
ทุกวัสดุเลย
ทุกวัสดุทุกตัวเฉลี่ยประมาณหนึ่งเดือนในการลดความชื้น
เคยได้ยินเปิ้นว่าไปทำไฟฟ้าทำอย่างเงี้ยกะ ก็ไม่รู้ว่าทำยังไงอ่ะ
เห็นเขาบอกว่าเอาไปส่งโรงไฟฟ้าชีวมวลอะไรพวกนี้ครับอยากไปดูเหมือนกันว่าเขาทำอะไร
อยากรู้ครับพาไปได้ไหม <laughs>
เปลือกและซังข้าวโพดรวมถึงวัสดุเหลือใช้อื่นๆกำลังเดินทางอีกครั้งเพื่อแปลงร่างเป็นพลังงานไฟฟ้าให้เราได้ใช้กันจะเป็นยังไงอดใจรอครู่เดียวครับช่วงนี้พบกับเรื่องราวของพลังงานหมุนเวียนที่น่าสนใจจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกันก่อน
พลังงานไฟฟ้าถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม เกษตรกรรม คมนาคม ที่อยู่อาศัย และคุณภาพชีวิต ซึ่งประเทศยิ่งพัฒนามากเท่าไหร่ ประกอบกับการเพิ่มขึ้นของประชากร ย่อมส่งผลให้ความต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นตามกัน ซึ่งปัจจุบันการผลิตไฟฟ้ายังพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นหลัก เช่น ถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งมีข้อจำกัดคือใช้แล้วหมดไป รวมถึงเป็นแหล่งปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก จะเห็นได้ว่าการใช้พลังงานฟอสซิลเป็นหลักในปริมาณมหาศาลทั่วโลก จึงเป็นสาเหตุสำคัญของปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ ดังนั้นเราสามารถมีส่วนช่วยในการแก้ไขภาวะโลกร้อนได้ ด้วยการเปลี่ยนแปลงวิถีการใช้พลังงาน การใช้ไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดหรือพลังงานหมุนเวียน และเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พลังงานให้ใช้อย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพคือทางออก กกพ.ในฐานะผู้กำกับดูแลการประกอบกิจการพลังงาน สนับสนุน ยี่สิบหก โครงการ ผ่านกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานกกพ.สร้างภาคีเครือข่ายพัฒนาองค์ความรู้ด้านพลังงานไฟฟ้า ภายใต้แนวคิด Clean Energy for Life สื่อสารประชาสัมพันธ์ให้เกิดความตระหนักรู้ ทัศนคติที่ดี สำนึกที่ดีในการใช้พลังงานสะอาดโดยมีกิจกรรมให้ความรู้และการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อช่องทางต่างๆ เพื่อส่งเสริมสังคมและประชาชนให้มีความรู้ ความตระหนักและมีส่วนร่วมทางด้านไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียน และในปีนี้ประชาชนยังสามารถมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากแผงโซลาร์ที่ติดตั้งบนหลังคา Solar Rooftop ให้แก่โรงพยาบาลที่อยู่ในชุมชนบ้านเกิดของตนเอง เพื่อให้สอดคล้องกับแนวคิด Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน ติดตามรายละเอียดและร่วมสนับสนุนโรงพยาบาลทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด แห่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คลีนเอเนอร์จีฟอร์ไลฟ์ ดอท เน็ต ถ้าคุณชอบเรื่องของพลังงานสะอาด พลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมและอนาคต ขอแนะนำ Knowledge Field หนึ่งในฟีเจอร์น่าใช้จากแอปพลิเคชัน อี อาร์ ซี Thailand พบกับแหล่งความรู้ด้านพลังงานที่ครบครันทั้งสาระบันเทิงในรูปแบบวิดีโอออนไลน์ให้เลือกชมกันได้ทั้งครอบครัว ไม่ว่าจะเป็น Trending อัปเดตความเคลื่อนไหวเรื่องราวแวดวงพลังงานที่อยู่ในกระแสหรือเป็นที่นิยมล่าสุด Celeb Selected วิดีโอสุดโปรดของเหล่าคนดังที่คัดสรรมาให้ชม Kids Zone ให้คุณน้องๆหนูๆได้เรียนรู้ไปกับเหล่าฮีโร่มนุษย์ไฟฟ้าและแอนิเมชันสนุกสนุกมากมาย Experience นานาสาระน่ารู้การอบรมสัมมนาด้านพลังงานชมผลงานการประกวดสุดสร้างสรรค์มากมาย Series ชมซีรีส์หลากสไตล์ทั้งรายการท่องเที่ยวพาชมชุมชนพลังงานทั่วไทยไปจนถึงละครแนว comedy ครอบครัว Clean Energy for Life มารู้จักพลังงานสะอาดพลังงานสำคัญที่จะมาเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นทั้งพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานจากขยะพลังงานชีวมวลพลังงานก๊าซชีวภาพ ความรู้ค่า เอฟ ที สาระน่ารู้เกี่ยวกับค่าไฟฟ้ารู้ไหมว่าค่าไฟฟ้าผันแปรคืออะไรไปหาคำตอบกัน อี อาร์ ซี Originals ติดตามชมเรื่องราวข่าวสารจากกกพ.ที่กำกับดูแลกิจการพลังงานเพื่อให้คนไทยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นภายใต้แนวคิด Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน อี อาร์ ซี Thailand เพื่อเติมเชื้อเพลิงความคิดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store
สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานขอชวนคุณร่วมเปลี่ยนอนาคตประเทศไทยโดยการใช้พลังงานสะอาด
พลังงานสะอาดเริ่มต้นที่พวกเราเริ่มที่น้ำใจคนไทย
โครงการโรงพยาบาลไฟจากฟ้าพลังงานสะอาดเพื่อ เจ็ดสิบเจ็ด โรงพยาบาลทั่วไทยมีเป้าหมายเพื่อติดตั้งหลังคาโซลาร์เซลล์ให้ เจ็ดสิบเจ็ด โรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศ ร่วมบริจาค เจ็ดสิบเจ็ด บาทผ่านบัญชีมูลนิธิแพทย์ชนบทเพื่อไฟจากฟ้าธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สอง แปด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด
แต่ละวันเนี่ยใช้ปริมาณเยอะมากนะครับ ส่งไปที่
เราก็จะส่งตรงเข้าไปที่โรงไฟฟ้าของบริษัทสหโคเจนในสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ที่ลำพูนครับ
ที่นี่คือจุดหมายปลายทางของเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โรงไฟฟ้าสหโคเจนกรีนจำกัด เรามาดูกันว่าเบื้องหลังเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรต่างๆ ให้กลายเป็นไฟฟ้าจะมีการทำงานอย่างไร ผมว่าอย่ารอช้า เพราะว่าอยู่ตรงหน้าเราแล้ว
โรงไฟฟ้าพลังชีวมวลหรือไบโอแมสคือโรงไฟฟ้าที่ใช้อินทรีย์วัตถุทุกรูปแบบที่สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงให้พลังงานในรูปของความร้อน สำหรับใช้ในการผลิตไฟฟ้าส่วนใหญ่มาจากกากหรือเศษวัสดุทางการเกษตร เช่นแกลบเศษไม้ทลายปาล์มกะลาปาล์มกะลามะพร้าวชานอ้อยเปลือกข้าวโพดและซังข้าวโพด
จากศูนย์รวบรวมชีวมวลนะครับและแปรรูปก็มาถึงโรงไฟฟ้า
โกดังเก็บเชื้อเพลิงครับ
ต้องมาที่โกดังเก็บเชื้อเพลิงเลย
ใช่
มันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ล่ะพี่
ความจุของโกดังนี้นะครับอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ตันครับคุณเบียร์
ทำไมมันต้องเยอะขนาดนั้นนะฮะ
วันหนึ่งเนี่ยโรงไฟฟ้านะครับเราใช้เชื้อเพลิงอยู่ประมาณ สามร้อย ตันครับ ซึ่งไอตัวเปลือกและซังข้าวโพดเนี่ยนะครับใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แกลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็พวกเศษไม้กับพวกขี้เลื่อยครับผมสต้องสต็อกไว้ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์สำหรับกระบวนการผลิตไฟฟ้าครับ
มันก็เลยต้องใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วจากตรงนี้ไปไหนต่อฮะ
เราก็ใช้รถตักนะครับลงโหลดลงสายพานลำเลียงนะครับ แล้วก็ลำเลียงจากสายพานระบบปิดนะครับ เข้าสู่เตาเผาเพื่อผลิตไอน้ำต่อไปครับ
มลภาวะที่เกิดขึ้นเวลาเขาเผาตามหัวไร่ปลายนาเนี่ยพวกข้าวโพดข้าวโพดเนี่ยมันเป็นยังไงเดิมมันเป็นยังไง
ถ้าเผาตามหัวไร่ปลายนาเนี่ยนะครับ อุณหภูมิมันไม่เพียงพอครับผม
ฮะ
มันจะมีส่วนหนึ่งที่เกิดจากการเผาไหม้ อีกส่วนหนึ่งที่ปลิวขึ้นมาจากข้างบน
ฮะ
แต่อุณหภูมิในเตาเผาเราเนี่ยมันสูงถึง หกร้อย องศาเซลเซียส ใช่ครับ หกร้อย องศาเซลเซียสครับ
อยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ ต้องไปดูกัน
เอาไปดูสิพี่
ไปเลยครับ
ไปเลย ยังไงฮะเนี่ยหูย สายพานมานี่แน่นอน
ใช่ครับ ลำเลียงเชื้อเพลิงลงมา
ฮะ
แล้วก็ป้อนลงเข้ามาในเตา แล้วทำการเผาไหม้อยู่ด้านในนี้ครับ
อุณหภูมิข้างในที่บอกหกร้อยองศา
หกร้อย องศาครับ ด้านในนี้ครับ
อยากเห็นข้างในครับ
ดูแต่ข้างนอกนะครับ อย่าเข้าไปถึงข้างในนะครับ
ผมไม่เข้าแน่นอนฮะผมไม่เข้าครับ
โอเคครับ เอามันอยู่อ่ะ ก็มาหากิน
ใครจะสู้ก็สู้นะเอานะ
เชื้อเพลิงชีวมวลจะถูกลำเลียงผ่านสายพานที่มีฝาปิด เพื่อเข้าสู่ห้องเผาไหม้แบบตะกรับเคลื่อนที่ที่อุณหภูมิ หกร้อย องศาเซลเซียส ความร้อนจากการเผาไหม้จะถ่ายเทไปยังระบบท่อน้ำเลี้ยงของหม้อน้ำ เปลี่ยนสภาพน้ำเป็นไอน้ำแรงดันสูง ส่งต่อเข้าไปขับเคลื่อนกังหันไอน้ำเพื่อหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ผลิตเป็นไฟฟ้าเข้าสู่ระบบสายส่งของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กำลังการผลิตไฟฟ้าของเราเนี่ยเท่าไหร่ครับพี่โต้ง
กำลังการผลิตของเราอยู่ที่ เก้าจุดห้า เมกะวัตต์อาวครับสำหรับไฟฟ้านะครับ
ฮะ
แปด เมกะวัตต์จำหน่ายให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีก
อืม
หนึ่งจุดห้า เมกะวัตต์ใช้ในกระบวนการผลิตของโรงไฟฟ้าเองครับ เราไม่ได้ซื้อไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาใช้
แน่นอนฮะไหนๆเราผลิตไฟเองเราก็ต้องใช้ไฟฟรีสิครับผม
แน่นอนครับ
<laughs> พูดนะห้องนี้เย็นมากแอร์นี่เปิดไปเลย สบายๆไฟฟรี
จริงๆเปิดเพื่อเครื่องจักร
อ๋อ
ในโซนนี้นะครับเป็นตู้เรื่องของควบคุมการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า โซนไหนที่จะใช้ในโรงไฟฟ้า
อื ม
โซนไหนที่จะส่งออกไปจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ
ทีนี้ฮะในการผลิตไฟฟ้าที่บอกมีไอน้ำออกมา
ครับ
ไอน้ำเอามาดันกังหัน turbine เสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็อ่ะไป condense ไปควบแน่นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
พูดดูเหมือนมีความรู้นะฮะเสร็จน้ำก็เข้าไปในระบบคืนแต่ไอน้ำส่วนหนึ่งบอกเลยมีประโยชน์ต่อเอาไปทำอะไรฮะ
<laughs> ไอ้น้ำส่วนที่เป็นแรงดันสูงเนี่ยนะครับใช้ในการขับกังหันไอน้ำนะครับแต่ว่าไอ้น้ำส่วนที่เป็นกลางไอแรงดันต่ำเนี่ย
ครับผม ฮะ
นะครับเราส่งไปจำหน่ายให้กับโรงงานข้างเคียง
ฮะ
ก็มีโรงงานผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ครับผม
แล้วก็โรงงานผลิตผ้าลูกไม้นะครับ
อ๋อเรียกว่าใช้พลังงานนี้คุ้มเกินคุ้มเลยนะ
ใช่ครับ เราถึงเรียกว่าเป็น co-generation กระบวนการผลิตไฟฟ้าและความร้อนร่วมครับผม
ว้าว เราได้เห็นแล้วนะครับว่าเปลือกข้าวโพดซังข้าวโพดและเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอื่นๆกลายมาเป็นไฟฟ้าได้อย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนอดสงสัยไม่ได้ครับว่าโรงไฟฟ้าชีวมวลจะก่อเกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมหรือไม่แน่นอนครับว่าเรามีคำตอบ
ขี้เถ้าของจากการเผาไหม้ของเราเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกคือเราเรียกว่าขี้เถ้าหนัก
ครับผม
ขี้เถ้าหนักเนี่ยเป็นขี้เถ้าเป็นส่วนที่เหลือจากการเผาไหม้อยู่บนห้องเผาไหม้แล้วก็เลื่อนลงในตะกรับนะครับ
คือมันจะหยาบๆเลยใช่ไหม
เป็นจะหยาบๆหน่อยครับซึ่งขี้เถ้าส่วนนี้เราจะใช้เป็นวัตถุดิบในการทำบล็อกปูนถนนครับผม
เอาเหรอ
ใช่ครับ และอีกส่วนหนึ่งที่เหลือก็คือเรื่องของขี้เถ้าเบาครับ
ที่ถ้าเบาที่ปลิวไปในอากาศเนี่ยฮะมันก็ดักจับยากหน่อยเทคโนโลยีที่มาช่วยตรงนี้เนี่ยคืออะไรฮะ
ใช่ อ๋อ ครับเทคโนโลยีตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าเรื่องของระบบดักจับฝุ่นแบบไฟฟ้าสถิตครับ ภาษาอังกฤษว่า อี เอส พี ครับ
ขี้เถ้าเบาจากการเผาจะลอยตัวกับไอเสียเข้าสู่เครื่องดักจับฝุ่นแบบไฟฟ้าสถิตที่มีประสิทธิภาพสูงในการดักจับฝุ่นตกสู่ชั้นล่างของเครื่องกลายเป็นผงขี้เถ้าเบาเหลือแต่ลมร้อนไร้เขม่าวควันระบายออกจากปล่อง
อ๋อเขาหล่นมาตรงนี้นะเดี๋ยวขอดูสภาพเขาหน่อยได้ไหมฮะ
ตรงนี้ครับ
อ๋อ
อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ครับ
<laughs> โอ้ยเดินไปสักไกลเลย
เลยไปแล้ว เลยไปแล้วครับผม
อ๋อ นี่นะฮะ
เถ้าเบาตัวนี้นะครับ เราใช้ในเรื่องของกระบวนการทำปุ๋ยหมัก ส่งให้กับชุมชนโดยรอบโรงไฟฟ้าของเราครับ
อ๋อเศษขี้เถ้าเบาที่หล่นลงมาเนี่ย
ใช่ครับ
เอาไปต่อยอดได้อีก
ไปต่อยอดได้อีกครับผม มาจากธรรมชาตินะครับแล้วกลับคืนสู่ธรรมชาติลงไปครับคุณเบียร์
อ่าฮะ อ๋อโหพี่มันละเอียดมากมากเลยนะ โรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลกำลังพลิกโฉมการเผาเพื่อผูกมิตรกับสิ่งแวดล้อมและได้มาซึ่งพลังงานไฟฟ้ากลับคืนสู่ชุมชนสิ่งสำคัญอีกอย่างที่ชุมชนได้รับคือต่อยอดจากเศษขี้เถ้าเหล่านี้ล่ะครับจะเป็นยังไงช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับช่วงนี้รับชมเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานที่น่าสนใจจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกันก่อนนะครับ
รู้จักพลังงานสะอาด พลังงานหมุนเวียนเป็นพลังงานสะอาดที่ได้จากธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ซึ่งมีหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ไม่รู้จบ ได้แก่ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ รวมถึงพลังงานหมุนเวียนประเภทที่เราสร้างขึ้น เช่น พลังงานก๊าซชีวภาพ พลังงานชีวมวล พลังงานจากขยะ และได้ชื่อว่าพลังงานสะอาดหรือพลังงานสีเขียว เมื่อเรามีการบริหารและการนำมาใช้อย่างถูกต้อง จะทำให้ลดการปลดปล่อยมลภาวะ มลพิษที่ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นนั่นเอง พลังงานหมุนเวียนคือพลังงานทดแทน เป็นพลังงานสะอาด ซึ่งเป็นพลังงานทางเลือกสำหรับการผลิตไฟฟ้าที่สามารถนำไปสู่การลดการพึ่งพาพลังงานฟอสซิล ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ที่เป็นสาเหตุสำคัญของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Change ปัจจุบันเราใช้พลังงานหมุนเวียนในการผลิตไฟฟ้าในสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานชีวมวล พลังงานก๊าซชีวภาพ และพลังงานจากขยะ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่มีศักยภาพสูงในการผลิตไฟฟ้าให้เพียงพอต่อความต้องการใช้ไฟฟ้าในประเทศไทย กกพ หรือที่เรารู้จักกันก็คือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ในฐานะผู้กำกับดูแลการประกอบกิจการพลังงาน ได้สนับสนุนส่งเสริมสังคมและประชาชนให้มีความรู้ ความตระหนัก และมีส่วนร่วมทางด้านไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ภายใต้แนวคิด Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน
ร่วมบริจาค เจ็ดสิบเจ็ด บาท ผ่านบัญชีมูลนิธิแพทย์ชนบทเพื่อไฟจากฟ้า ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สอง แปด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด
แนวโน้มพลังงานทดแทน จากแนวโน้มในปัจจุบัน สัดส่วนการใช้พลังงานทดแทนหรือพลังงานสะอาดจะเพิ่มสูงมากขึ้น และเข้ามาทดแทนการใช้พลังงานฟอสซิล ซึ่งเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป และก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของภาวะโลกร้อน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยมีการใช้พลังงานทดแทนในรูปแบบของไฟฟ้า ความร้อน และเชื้อเพลิงชีวภาพ เอทานอล และไบโอดีเซล ในสัดส่วน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานขั้นสุดท้ายทั้งหมด โดยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกปี และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพิ่มขึ้นจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในภาคการผลิตไฟฟ้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน ซึ่งประกอบด้วย พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ พลังงานชีวมวล พลังงานก๊าซชีวภาพ และพลังงานจากขยะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยในกลุ่มพลังงานทดแทนมีสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากชีวมวลสูงที่สุดคือร้อยละ ยี่สิบแปดจุดแปด รองลงมาได้แก่พลังงานแสงอาทิตย์ พลังน้ำขนาดใหญ่ พลังงานลม ก๊าซชีวภาพ พลังงานจากขยะ พลังน้ำขนาดเล็ก เป็นสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสอง ยี่สิบสี่จุดหก สิบสองจุดเจ็ด สี่จุดห้า สองจุดเจ็ด หนึ่งจุดห้า ตามลำดับ ปัจจุบันสามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนได้ร้อยละ สิบจุดศูนย์สี่ จากการผลิตไฟฟ้าทั้งระบบ และวางเป้าหมายกำลังผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดสองสาม ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ตามแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ หรือแผน เอ อี ดี พี สองพันสิบแปด ของกระทรวงพลังงาน คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือ กกพ ในฐานะผู้กำกับดูแลการประกอบกิจการพลังงาน มุ่งส่งเสริมสังคมและประชาชนให้มีความรู้ความตระหนักและมีส่วนร่วมทางด้านไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ภายใต้แนวคิด Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน
ที่นี่คือชุมชนบ้านสันขยอมนะครับหนึ่งในชุมชนที่อยู่รอบโรงไฟฟ้าสหโคเจนกรีนจำกัดชาวบ้านที่นี่เขาต่อยอดประโยชน์จากเศษขี้เถ้าที่ได้จากโรงไฟฟ้านำมาสู่กระบวนการต้นทางของการผลิตอาหารหรือจะเรียกกันง่ายๆก็คือทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ ว้าวมาลำพูนต้องมีลำไยนะครับโอ้โหเพียบเลย <laughs> เพิ่งออกดอกเพิ่งมีลูกไม่งั้นนะ บอกเลยว่าโดน อ้าวเจอแล้ว สวัสดีครับเป็นไงฮะ
ครับอืม
วันนี้อากาศดีนะฮะ
ครับ ครับ
ฝนโปรยปลายนิดนึง
ครับครับ
กำลังเย็นๆนอนนี่ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
ครับ
ลุงเด่นครับส่วนผสมที่มีของปุ๋ยหมักอินทรีย์ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
ปุ๋ยคอก ขี้หมู ขี้วัว ขี้ไก่ มาผสมกับเศษใบไม้ ขี้แกลบ แกลบเบื้อง
อ่าฮะ
แล้วก็มีขี้เถ้าโรงไฟฟ้าชีวมวล
เราต้องไปขนมาเองหรือยังไง
ไม่ได้ขนครับ ขอไปเขาก็เอามาส่งให้ครับ ทำให้ดู
เราคงต้องรีบทำนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าหน้าเราเริ่มเปียกแล้วฮะ มาเลยมาเลย
คือปุ๋ยนี้ถ้ามีหญ้าขึ้น เชื้อราอะไรมัน มันตายหมดแล้ว มันเป็นปุ๋ยแล้ว ตอนนั้นเราไปใช้ได้เลย
ใช้ใส่อะไรบ้างฮะ
ก็ใส่ลำไย ใส่ผัก ใส่ข้าว
เอางี้หมายความว่าตรงนี้ทั้งหมดนี่คือเราทำเป็นอินทรีย์เลย อ๋อจริงเหรอฮะโอ้โหดีมากเลย นี่ก็คือปุ๋ยหมักสามเดือนแล้ว
ปุ๋ยหมัก มันจะยุ่ยดีครับ
อืมกลิ่นโอเคเลยนะ
อ่าแต่งกิ่งแล้วก็เราก็ใช้ปุ๋ยนี้ บำรุงเลยเราใส่ช่วยกระตุ้นให้ลูกมันโต
เอากระตุ้นยังไงพาไปกระตุ้นหน่อยได้ไหมฮะ
อ่ามาดูนะครับ
เอาไปกระตุ้นนะไปกระตุ้นนะ
ดูกัน ใต้ๆนี้เลยนะครับ
ผมแถมกันอีกต้นหนึ่งก่อน
อ้าว อ้าวเอาต้นนี้เลยนะ
มาเลยครับแป๊บแป๊บหนึ่ง มียานวดไหมมีเคยปวดหลังไหม
<laughs> ปวดเอวอีกแล้ว
อันนี้กินได้ไหมเอางี้
ได้ได้เลยครับอ่า
ผู้ใหญ่ก่อนครับ
อย่างนี้ครับกินได้เลย
อันนี้เข้าไม่ได้
โอ้ ยุ่งแล้วเนี่ย ลืมตัวจนได้
ที่เห็นได้ชัดกันอย่างเถ้าชีวมวลเนี่ยค่ะเราก็เอามามาใช้ในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักในชุมชนของเรานะคะซึ่งมันเป็นการลดต้นทุนการผลิตแต่เราสามารถติดต่อแล้วเราก็ขอจากของโรงไฟฟ้ามาได้โดยที่เขาไม่คิดมูลค่าเพื่อลดค่าใช้จ่ายแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนของเราค่ะ
เป็นนั้นผักอินทรีย์แล้วก็เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่เราทำเอามาใส่เอาไว้กินลดครัวเรือนรายจ่ายให้บ้านมีมะเขือมะถั่วเนาะผักจีตะไคร้อย่างนี้เขาปลูกไว้เขาไม่ต้องได้ไปซื้อ
ขายมัดสิบบาทสิบบาทนะก็เอาไปที่ตลาดตอนแรงอย่างอย่างน้อยได้วันร้อยห้าสิบถึงสามถึงสามร้อยก็สบาย
คนจะมีภาพจำของโรงไฟฟ้าว่าต้องปล่อยสารพิษอย่างที่เขากลับมาตั้งในชุมชนของเราเนี่ยสิ่งที่เราได้คือเขาก็มีมาตรการในการดูแลของเขา
เจ้าบ้านบ่ต้องอันสูดกลิ่นควันเผาของเจ้าบ้านเนี่ยพอถึงวันนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่มันก็เดือดร้อนแล้วขนาดเนาะ ครับอันนี้เดี๋ยวรู้สึกว่าดีมากดีขึ้นมากๆ
สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือในชุมชนมันเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ เพราะลูกหลานของคนในชุมชนหลายคนก็ไปทำงานที่โรงไฟฟ้านะคะ
เราไปดึงมันสมองกลับเข้ามาท้องถิ่นนะพวกช่างเทคนิคอะไรต่างๆพวกนี้ที่เขาเคยทำงานไกลบ้านเนี่ยก็จะกลับเข้ามากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นที่ลำพูนลำปางทั้งภาคเหนือเนี่ยนะอันนี้เป็นศูนย์รวมภาคเหนือเลย <laughs> มีทุกจังหวัดฮะ
ก็ไม่คิดว่าฝันว่าจะมีโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นใกล้ๆชุมชนนะครับ พอมีโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นใกล้ๆชุมชนผมก็ดีใจมากๆครับ เพราะว่าผมก็เรียนสายช่างมานะครับ ภูมิใจที่ได้เข้ามาทำงานในโรงไฟฟ้า ได้ผลิตไฟฟ้าให้กับชุมชนให้พ่อแม่พี่น้องของผมได้ใช้โดยฝีมือของผมเอง
ก็มีโรงไฟฟ้าตัวนี้มันก็มีผลย้อนกลับเนาะอย่างเป็นกองทุนไฟฟ้าเนี่ยเราก็กลับมาใช้ประโยชน์ในหมู่บ้านได้เยอะอยู่ครับในหลายจุดมาช่วย แต่ละหมู่บ้านนะเพราะสิบแปดหมู่บ้านได้เหมือนกันหมดฮะ
มีกองทุนอะไรต่างๆพวกนี้นะกระจายรายได้ไปช่วยเหลือชุมชนด้วยนะจริงๆถ้าไม่มีกกพนะฮะไอโครงการเรื่องพลังงานหมุนเวียนอะไรต่างๆนี่ก็คงไม่เกิด
วันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าโรงไฟฟ้าชีวมวลนั้นนอกจากจะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วยังสามารถอยู่ร่วมกันกับชุมชนได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยซึ่งในประเทศไทยของเรามีวัตถุดิบอีกมากมายเลยนะครับที่สามารถนำมาผลิตเป็นไฟฟ้าได้แต่ไม่ว่าเราจะผลิตไฟฟ้าได้จากไบโอแมสหรือไบโอแก๊สเราก็ต้องใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าเพื่อความยั่งยืนด้านพลังงานไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเราแล้วกลับมาพบกับรายการไฟฟ้ามหาชุมชนได้ใหม่ในครั้งต่อไปสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมนะครับสนุกเข้าใจรู้ใช้ พลังงานสวัสดีครับ